สวัสดีครับพบกับที่ช่อง TDEDCLUB เป็นเช่นเคยวันนี้จะพาทำรายการวิเคราะห์บอลลาลีกาสเปนคู่ระหว่างแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของทีมราโยเบยากาโน่เลกคู่นี้เป็นที่เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดเป็นฝ่ายต่อราคามาที่หนึ่งลูกรอบสิบจะลงสนามที่เวลาตีสองครึ่งของค่ำคืนนี้สนามในเกมนี้แอตเลติโกมาดริดจะเปิดสนามริยัสแอร์เมโทรโปลิตาโนต้อนรับการเยือนของทีมราโยเบยากาโน่โดยเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดประสบความพ่ายแพ้ในเกมล่าสุดที่พบกับราพัสมาหลังจากที่พวกเขามีฟอร์มที่ดีจากการชนะราโยเบลาโยดิและเซบียาเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามฟอร์มโดยรวมของทีมในช่วงหลังดูไม่คงเส้นคงวาโดยหลังจากที่ตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในเดือนมีนาคมทีมของดิเอโกซิเมโอเน่มีสถิติชนะสามแพ้สี่เสมอหนึ่งจากแปดนัดหลังสุดกับทุกรายการทางฝั่งราโยเบยากาโน่มีปัญหาผลการแข่งขันที่ไม่ดีในช่วงหลังพวกเขาชนะหนึ่งนัดจากห้านัดหลังสุดโดยมีสองเสมอและสองแพ้ฟอร์มการเล่นของราโยไม่มั่นคงและในเกมล่าสุดที่พวกเขาเยือนแอตเลติกบิลเบาพวกเขาก็พ่ายแพ้สามประตูต่อหนึ่งซึ่งสะท้อนถึงความยากลำบากในการรับมือกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างแอตเลติโกในเกมนี้ดังนั้นคาดว่าแอตเลติโกมาดริดจะสามารถเอาชนะราโยเบยากาโน่ได้ไม่ยากในเกมนี้แม้ว่าราโยจะพยายามอย่างเต็มที่แต่ความแข็งแกร่งและประสบการณ์ที่แอตเลติโกมีทำให้พวกเขาเป็นทีมที่เหนือกว่าในเกมนี้เกมนี้ที่จะไปบอลต่อเกมนี้ควรเลือกเชียร์แอตเลติโกมาดริดเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ฟังกันทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ